ลูกปืนครับ ปืนเฟืองไอ้ปาร์ค Toyota Altis ครับ มันมีสองตับอ่ะ อันนี้ตัวใน อันนี้ไม่เสีย อันนี้อยู่นอก มันอยู่นี่นะอย่างนี้นะครับ มันจะเข้าไปในเบ้านะอยู่นี่ อยู่ในเบ้าตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ อยู่ในเสื้อเลยอัลติส มันแตก เวลาเข้าเกียร์ดังแง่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 งนี่แหละ ตรงนี้นะ อันนี้เกียร์ปาร์คตรงนี้ ความโตมันเนี่ย65 มิลลิเมตรตรงนี้นะ65 มิลตรงนี้นะ65 มิลลิเมตรแบบนี้20ครับ กว้าง20 มิลลิเมตร แบบนี้20 มิลลิเมตรตรงนี้นะ รูใน35รูในนี้นะ รูใน35ต้องการหนึ่งตับ ใครมีส่งให้ด้วยครับ ของใหม่ก็ได้มือสองก็ได้